สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้นะครับเอ่อประเด็นที่เราจะคุยกันนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องกฎการเงินพรีเมียร์ลีกหรือ พี เอส อาร์ ที่เราเรียกกัน
ใช่ค่ะ Profitability and Sustainability Rules
ครับผม คือกฎเนี้ยตอนแรกดูเหมือนจะออกมาเพื่อแบบเอ่อจำกัดทีมเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลใช่ไหมครับ
มองเผินๆก็เหมือนอย่างนั้นนะคะ
แต่กลายเป็นว่า เอ๊ะ มันกลับไปช่วยทีมสาลิกาดงเขาแข็งแกร่งขึ้นซะงั้น สวนทางกับทีมใหญ่ ๆ บางทีมที่กำลังเจอปัญหาเลย
อืม เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมาลองดูกันครับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมกฎที่ควรจะเป็นอุปสรรคมันกลายเป็นโอกาสไปได้ แล้วแผนจริง ๆ ของกลุ่มทุนซาอุหรือ พี ไอ เอฟ เนี่ยคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ ตอนแรกหลายคนก็มองว่า พี เอส อาร์ เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อคานอำนาจทีมอย่างนิวคาสเซิลเลยนะ ป้องกันความได้เปรียบเสียเปรียบ หรืออาจจะแบบรักษาโครงสร้างอำนาจเดิมของลีกไว้
ครับ
แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานี่ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยผลกระทบที่ต่างกันของ พี เอส อาร์ คือกฎนี้มันก็กระทบทุกทีมแหละ แต่ดูเหมือนจะเล่นงานทีมอย่างแมนยูไนเต็ดหนักกว่านะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาเรื่องโครงสร้างค่าเหนื่อยนักเตะที่สูงปรี๊ดอยู่แล้ว อย่างแรชฟอร์ด คาเซมิโร่อะไรพวกนี้
อืม อันนั้นเป็นภาระก้อนใหญ่เลย
ก็เลยทำให้ถึงแม้กลุ่ม ไอ เอออส จะเข้ามาแล้ว ก็ยังเสริมทัพลำบาก เพราะติดเพดาน พี เอส อาร์ นี่แหละ
ถูกต้องเลยค่ะ คือนิวคาสเซิลเองก็โดนผลกระทบนะคะ ไม่ใช่ว่ารอดตัวไปเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่โดน
ค่ะ ก็มีข่าวว่าอาจจะต้องขายดาวรุ่งอย่างเอเลียตแอนเดอร์สันหรือยาคูบามินเต เพื่อปรับบัญชีเหมือนกัน
ครับ
แต่จุดต่างสำคัญคือพวกเขาไม่มีภาระค่าใช้จ่ายเก่าๆ ก้อนใหญ่เหมือนทีมใหญ่บางทีมไงค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ
มันก็เลยทำให้ข้อจำกัดจาก พี เอส อาร์ เนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบเอ่อแนวทางให้เขาต้องบริหารอย่างรอบคอบตั้งแต่แรกเลย เน้นความยั่งยืนไม่ใช่ทุ่มเงินแก้ปัญหาไปเรื่อย
นั่นสิครับ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องกลยุทธ์ของนิวคาสเซิลเลย คือเขาปรับตัวกันยังไง
ๆ ดูเขาทำได้ดีนะคะ
ครับ เขาเน้นสร้างทีมแบบเป็นระบบมาก ๆ ค่อยๆ เป็น ค่อย ๆ ไป ไม่ได้แบบโอ้โห ทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์ตูมเดียวจบ แต่เลือกคนที่เข้ากับทีมจริง
ใช่ค่ะ การต่อสัญญากับผู้เล่นสำคัญอย่างแอนโทนี กอร์ดอนหรือบรูโน่ กิมาไรส์เนี่ย ก็ดูมีขั้นมีตอนนะคะ ไม่ได้รีบอัดค่าเหนื่อยสูง ๆ ตั้งแต่แรก
ๆ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ แล้วก็มีการผสมผสานผู้เล่นเหล่านี้กับพวกดาวรุ่งที่ค่าตัวค่าเหนื่อยยังไม่สูงมาก อย่างจิโน่ ลิฟเมนโตหรือลูอิส ฮอล
อืมอืม
รวมถึงการดึงศักยภาพนักเตะที่อาจจะแบบถูกมองข้ามไปบ้าง แต่ผลงานดีอย่างฟาเบียนชา แดนเบิร์น จาคอบเมอร์ฟี่
ใช่ใช่พวกนี้เล่นดีเกินค่าตัวไปเยอะเลย
ค่ะ มันทำให้ทีมสมดุลทั้งในสนามแล้วก็เรื่องการเงินด้วย แล้วการที่ไม่รีบให้ค่าเหนื่อยสูงเกินไปเนี่ย ก็อาจจะช่วยรักษาความกระหายของนักเตะได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ มีส่วนเหรอครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าสมมติกอร์ดอนได้ค่าเหนื่อยระดับ สองถึงสาม แสนปอนด์เร็วเกินไป มันอาจจะ เอ่อส่งผลต่อแรงจูงใจหรือเปล่าก็เป็นไปได้
อ่าฮะ
คล้ายๆกับที่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้รีบร้อนต่อสัญญาใหม่ซาร่าหรือฟานไดค์ทันทีเหมือนกัน มันเป็นการบริหารจัดการอย่างหนึ่ง
แต่แต่การที่ไม่รีบทุ่มให้นักเตะเก่งๆ อย่างอเล็กซานเดอร์ อีซักที่ฟอร์มกำลังฮอตเลยเนี่ย สัญญาเหลืออีกตั้ง สอง ปีครึ่ง มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเลยครับ ว่าเขาอาจจะแบบอยากย้ายหรือมีทีมอื่นมาฉกไป
อืม ก็เป็นมุมที่น่าคิดค่ะ แต่ก็อาจจะมองว่าเป็นการบริหารความคาดหวัง กระตุ้นให้นักเตะรักษาฟอร์มต่อไปได้เรื่อยๆ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง
อ๋อ แบบว่าต้องเล่นให้ดีต่อเนื่องนะ ถึงจะได้สัญญาใหม่ดี
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเบื้องหลังคือ พี ไอ เอฟ นะคะ คือเขามีกำลังทรัพย์มหาศาล
ๆ ใช่เลยครับ
ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ หรือจำเป็นต้องรั้งตัวไว้เนี่ย พวกเขาก็พร้อมทุ่มได้เต็มที่อยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องขายให้คู่แข่งโดยตรงเลย นี่อาจจะเป็นความได้เปรียบที่ต่างจากทีมอื่น
จริงด้วยครับ พอพูดถึง พี ไอ เอฟ การลงทุน สามร้อย ล้านปอนด์ตอนซื้อสโมสรเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนจะคุ้มค่ามาก ๆ แล้วนะครับ
โอ้โห ใช่เลยค่ะ
แค่มูลค่าตลาดนักเตะหลัก ๆ สาม คน อีซัก กอร์ดอน กิมาไรส์ รวมกันนี่ก็น่าจะใกล้ ๆ ทุนเริ่มแรกแล้วมั้งครับ
น่าจะใช่เลยค่ะ ยังไม่นับรายได้จากสปอนเซอร์ใหม่ๆ ที่เข้ามาอีก หรือการได้ไปเล่น ยู ซี แอล
ใช่ครับ ความสำเร็จในสนามอย่างแชมป์คาราบาวคัพ หรือตั๋ว ยู ซี แอล นี่มันเพิ่มมูลค่าสโมสรชัดเจนมาก
แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ คือ ยัสเซอร์ อัลรูมายาน ประธานสโมสร ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของ พี ไอ เอฟ เลย
ครับ
ท่านนี้เคยมีบทบาทสำคัญในการผลักดัน แอล ไอ วี Golf มาแล้วด้วย เขากำลังวางโครงสร้างการบริหารที่แข็งแกร่ง แล้วก็เชื่อมโยงเป้าหมายสโมสร เข้ากับวิสัยทัศน์ที่ใหญ่กว่านั้นของเจ้าชายบินซัลมัน
นั่นสิครับ เรื่องนี้มันเลยมีคำถามสำคัญว่าทำไม พี ไอ เอฟ ต้องเลือกนิวคาสเซิลทีมอื่นก็มีเยอะแยะ
ค่ะ ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ซื้อทีมบอล
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ชื่อ Saudi Vision สองพันสามสิบ
อ่า แผนใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เป็นแผนปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมของซาอุ เป้าหมายหลักคือลดการพึ่งพารายได้จากน้ำมัน แล้วก็กระจายการลงทุนไปภาคส่วนอื่น ๆ โดยเฉพาะกีฬาและความบันเทิง
อ๋อ เข้าใจละ
การลงทุนในสโมสรฟุตบอลระดับโลกเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ แล้วก็ต่อยอดไปธุรกิจอื่น เหมือนที่กาตาร์ทำกับ พี เอส จี หรือ ยู เอ อี ทำกับแมนซิตี้นั่นเลยค่ะ
ทำเลที่ตั้งของนิวคาสเซิลเองก็น่าจะมีส่วนนะครับ เมืองท่าทางตะวันออกเฉียงเหนือ ฐานแฟนบอลก็แน่น เป็นทีมใหญ่ทีมเดียวในเมืองเลย ถ้าไม่นับซันเดอร์แลนด์ที่เป็นคู่ปรับ
ใช่ค่ะ มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ คมนาคม เชื่อมเมืองอื่น ๆ ได้
แล้วยังมีโอกาสทางธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีก ซึ่งก็โยงกับผู้ร่วมทุนอย่างพี่น้องรูเบน แล้วก็การลงทุนด้านพลังงานสะอาด อย่างพวกกังหันลมอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันสอดคล้องกับทิศทางการลงทุนของ พี ไอ เอฟ พอดี
โอ้โห มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ดังนั้นความสำเร็จของนิวคาสเซิลในสนามฟุตบอลเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เป้าหมายสุดท้าย แต่มันเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ สร้างโอกาสทางธุรกิจอื่น ๆ ให้กับเครือข่ายของ พี ไอ เอฟ ตามไปด้วย เป็นแผนที่เอ่อวางไว้อย่างแยบยลมากค่ะ
สรุปแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ ดูเหมือนว่ากฎ พี เอส อาร์ ที่ตอนแรกเหมือนจะมาขวาง กลับกลายเป็นตัวเร่งให้นิวคาสเซิลต้องสร้างทีมอย่างมีวินัย มีประสิทธิภาพ แล้วก็วางรากฐานได้มั่นคงกว่าเดิม
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลดีในระยะยาวเลย ขณะที่ทีมอื่น ๆ อาจจะกำลังสะดุดเพราะกฎเดียวกันนี้ เพราะมีโครงสร้างเก่า ๆ แบกไว้อยู่
ครับผม
และที่สำคัญกว่านั้นคือความสำเร็จในสนามของนิวคาสเซิลเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก ซึ่งกำลังให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจกับ พี ไอ เอฟ ทั้งในแง่ฟุตบอล แล้วก็ภาพรวมธุรกิจและการสร้างอิทธิพลระดับโลกเลยค่ะ
อืม น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า พอเราเห็นแล้วว่าการลงทุนในสโมสรฟุตบอลแบบนี้ มันถูกมองเป็นส่วนหนึ่งของแผนระดับประเทศ เพื่อสร้างอิทธิพลต่อยอดธุรกิจที่มันใหญ่กว่าแค่เกมในสนามไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเจ้าของสโมสร หรือรูปแบบการแข่งขันในโลกฟุตบอลอนาคตไปได้ยังไงบ้าง นอกเหนือจากการไล่ล่าถ้วยรางวัลอย่างเดียว ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ